อ้าวทำไมกล้องเป็นแบบนี้ กล้องไม่ไปโฟกัส เออ ฮัลโหล
เยอะ
ทำบุญ100 วันน้องมิก
คุยกับใครอ่ะ
ไลฟ์สดคน 5 คนไม่รู้ใครบ้างไม่รู้
คุยกับใคร ไอ้หรอ
จะทำบุญ100 วันน้องมิก สวัสดีครับ จ้าจ้า เอาฟิล์มว่ะ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆน้องๆก็มาร่วมบรรเลงให้ โอ้ยหมา เอ๋ป๋าตัง <laughs> กล้องมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่โฟกัสแล้วเมื่อกี้ก็ดีๆอยู่
ทานเลยนะกับข้าวมีทานเลยนะ
จ้า อ่ะ กลับมาจ้า เฟรม ตีว่าไง ฮะ ไปดูในคลิปเอากันแล้วกัน อ่ะ จ้ากินข้าวกันแล้ว เดี๋ยวมาดูในคลิปถ่ายคลิปไว้แล้วพอรีพระเขารับของไปแล้ว จิกโกโล นี่ กล้องลุงไม่โฟกัสว่าวันนี้เป็นไรไม่รู้ ต้องกล้องหน้านี่หลานชาย ของเล็กเหมือนกันของท้อง นี่เดี๋ยวแก๊งมัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ชีโต๊ด เดี๋ยวแก๊ง โน่นพี่ทรายอยู่โน่น
ไม่ช่วยด้วยคือ หน้าลงลูกหน้าลง
มี6คนดู ไปกินข้าว
เลยค่ะ
โอนเลยค่ะไม่ทำอะไรโอนเลยค่ะ ต้องเรียกเขาจ่าทรายนะตอนนี้เขาเป็นจ่าแล้วนี่อันนี้ก็
จ่าโน้ต
จ่าโน้ต
ยาม
จ่าโน้ตอันนี้ทหารเรือ อันนี้ตำรวจ
ตำรวจจับแล้วจับคนถ่ายอ่ะ
อันนี้ผู้ต้องหา <laughs> ไปกินข้าวกันโอ้ขอลงก่อนเถอะจ้าวันนี้กล้องเห็นเป็นอะไรไม่รู้ไม่โฟกัสเลย ได้แต่กล้องหน้า กล้องมีปัญหาใช่แล้ว ขอบพระคุณจ้า เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเข้าไปดูคลิปนะจ๊ะ จ้า
คุยกับใครอ่ะ
นี่ ตอนนี้ไปอยู่ นักดนตรีหลวงแล้วเอ้ยรอบวันนี้วันเสาร์วันหยุดวันนี้วันเสาร์วันหยุด <laughs>
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครูไฟ กล้องมันไม่ดีว่ะ